หนูร้อน หนูร้อนค่ะ หนูเสื้อบีด อากาศร้อนจังเลย ขออนุญาตนะ อาบน้ำจักหน่อย อาบน้ำจักหน่อย หนูร้อนค่ะพระธาตุขา สระน้ำไหลเย็น วันนี้ก็วันที่ สามสิบ ตรงกับวันอังคารเดือนเมษายน ความร้อนไม่ปราณี ที่นี่ก็เป็นวัดโนนสมบูรณ์สระน้ำหนองสมบูรณ์ หนองนิมิตทั้งตะภาพน้ำก็มีสองตัว ปลาดุกปลาตะเพียนปลานิลเยอะที่สุด เขตอภัยทาน นะ สองตัวเนี่ย นี่ก็เด็กสองตัว อากาศ ช่วงนี้ นี่คือสระของเขาเลย วันละสามรอบ สวนเกษตรทั้งกล้วยทั้งอ้อย มะพร้าวน้ำหอมทับทิม สารพัด อ่ะมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วกาแฟ กาแฟมาอาบน้ำวันละสามรอบมาอีกแล้วครับ เขาสะอาดนั่นคือกาแฟลงมาเลย นั่นละ อ่านั่นละนั่นละนั่นละของชอบเขาละ เขาก็รู้จัก ว่าต้องทำยังไงให้ร้อนอืม นี่วันละสามรอบเขาซื้อกาแฟ ประจำ มา โคล่าครับ โคล่าก็เออ เย็นแล้วพ่อ เออ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ เออขออาบน้ำก่อน อืม กาแฟ มาหามาหาโคล่าเร็ว น้ำเย็นนะ น้ำเย็นนะไม่ใช่ไม่เย็นนะ เย็น เย็นไหมครับ แอร์อัพ โคลาอัพ อันตุโคลาครับ อาการอย่างนี้ขออาบน้ำก่อนครับ ไม่ไหวละไม่ไหวละอ่าอ้วนไม่ไหวละป้อ ไม่ไหวละครับ อาบน้ำก่อนครับ มาหาโคลาแล้ว หาโคลาหน่อยเร็ว ก็ติดกาแฟ เพศหญิง แต่หุ่นเหมือนชาย ดื้อมากเลย อันนี้โคลาครับ ปู้ครับค่ะ อาบน้ำเสร็จ แล้วก็อาบอีก แป๊บหนึ่งก็อาบอีก จอมยุทธเดนี่ นั่นก็จอมยุทธเดนะ ทำอะไรอยู่ตรงนั้น หาหนูแล้วหาหนูแล้วหาหนูแล้ว ว้าวุ่นเลย จอมยุทธแล้วมามาหาโคลาเร็ว ชีวิตประจำวัน ทุกวันจะต้องอาบน้ำไม่ไหว สุริยะเอ้ยสุริยะ สุริยะ โอ้ไม่ไหวนะเนี่ยเป็นเดือนแล้วเนี่ยสุริยะเอ้ย ต้นไม้ก็ สัตว์เลี้ยงก็ ไปตามๆกัน กาแฟ เขาซื้อกาแฟตัวดำซื้อกาแฟกาแฟ มาเอาก็เร็ว มาเลยกาแฟมาเลย กาแฟมาเลยลูก เขานอน กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรม สาธุเจริญพร